คุณผู้ชมครับวันพรุ่งนี้แล้วครับเป็นวันประวัติศาสตร์อีกหนึ่งวันนะครับ ใครจะไปคิดครับว่าคนเป็นหัวหน้ารัฐบาลที่ได้ดำเนินการตามนโยบายที่ได้หาเสียงไว้ผ่านพันธสัญญากับประชาชนนำไปสู่การแถลงนโยบายต่อรัฐสภาจนกว่านำไปสู่การปฏิบัติได้จริง ใครจะไปคิดครับว่าโครงการที่ได้รับความนิยมอันดับต้นๆที่คนจำผลงานรัฐบาลยิ่งลักษณ์ได้วันนี้ครับจะกลับกลายมาเป็นคดีความที่ท่านนายกยิ่งลักษณ์นั้นจะต้องเดินทางนะครับไปแถลงเปิดคดีในโครงการจำนำข้าววันพรุ่งนี้แล้วครับ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยก็มีการนัดหมายนะครับสำหรับกองทัพสื่อมวลชนที่จะไปรอทำข่าวที่นั่น เห็นว่าช่วงเวลาประมาณ แปดนาฬิกาเศษ แต่ความเคลื่อนไหวจะเกิดขึ้นภาพวินาทีประวัติศาสตร์ที่อดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศนะครับจะเดินทางไปที่นั่นก็ถูกจับจ้องจากสายตาสื่อมวลชนและประชาชนทั่วทั้งประเทศโดยนายกยิ่งลักษณ์นะครับได้ยืนยันเมื่อวันก่อนนะครับวันคล้ายวันเกิดของพี่สาวนะครับคุณเยาวภาวงศ์สวัสดิ์ ว่าจะเดินทางไปแถลงเปิดคดีจำนำข้าวด้วยตัวเองนะครับแล้วก็มั่นใจนะครับในการต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรม เรียนถาม
ครับ
กระบวนการมันเดินมาถึงตรงนี้แล้ว จังหวะเนื้อหา ที่ศาลฎีกากำลังรวบรวมอยู่ตอนนี้
ครับ
จะถูกนำมาใช้ในวันพรุ่งนี้เปิดคดี
ก็ ผมอย่างนี้ฮะอยากให้ท่านผู้ชมทางบ้านต้องเข้าใจนะครับ การบริหารประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ย มันมีรัฐบาลในอดีตนะที่ได้ทำเสียหายชัดเจนนะครับแต่ก็ไม่ต้องรับผิดอะไรเลยเช่นปลสเนี่ยครับ ที่ว่าแปดแสนล้านบวกดอกเบี้ยเข้าไปแล้วปาเป็นหนึ่งล้านล้านเกินหนึ่งล้านล้านอีกนะครับ ก็ยังรู้ตัวตนก็ยังอยู่ในขณะนี้แต่ก็ไม่เห็นไปเอาเรื่องเขาว่าเออว่าเออใครเป็นผู้บริหารตอนนั้นเอามาขึ้น <laughs> ขึ้นศาลที่นะหรือนะกรณีโฮปเวลนะฮะ กรณีบ่อบำบัดน้ำเสียที่คลองด่าน นี่ชัดเจนนะศาลศาลฎีกาตัดสินว่าผิดจนผู้กระทำผิดหนีไปต่อต่างประเทศแต่นายกในขณะนั้นก็ยัง ไม่เป็นไรฮะไม่ได้ละเว้นอะไรนะหรือทุจริตยานะที่มีการจัดซื้อที่ยาที่แพงเกินไป จนกระทั่งรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงนะฮะที่โดนตัดสินไปแล้วจำคุกแล้วหลุดออกจากคุกมาแล้ว
จนมาบวชแล้ว
นะ จนมาบวชแล้วมาเลิกบวชแล้วนะครับแต่นายกในขณะนั้นก็ยังเฉยนะครับยังไม่รับรายงานหรือยังไงไม่ทราบไม่มีไม่มีเรื่องนะครับ แต่นายกยิ่งลักษณ์ของเรานะครับท่านผู้ชมครับน่าสงสารน่าเห็นใจ นะฮะ ผมเองเนี่ยถ้าเป็นประชาชนธรรมดาไม่เกี่ยวข้องกับกับพรรคการเมืองนะครับ ผมเห็นว่าน่าสงสารที่สุดนะครับเพราะว่าท่านเนี่ยทำเพื่อคนยากคนจนนะ แล้วก็โครงการรับจำนำเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าในขณะนั้นที่เรารับจำนำ หนึ่งหมื่นห้าพัน ทุกเม็ดเนี่ย เศรษฐกิจ growth เนี่ย จี ดี พี เป็นอย่างไรเศรษฐกิจการจับจ่ายซื้อสินค้านะครับพี่น้องประชาชนในกระเป๋ามีสตังค์ มันเกิดการซื้อสินค้าเราเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มได้ โรงงานเกิดการผลิตนะครับเพื่อป้อน ดีมานด์ภายในตลาด และเปรียบเทียบกับเวลานี้เป็นอย่างไรนะครับผมจะเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านนายกยิ่งลักษณ์ทำลงไปเนี่ย ประโยชน์นะครับที่เราได้นะครับกับการเงินมันหมุนในระบบเนี่ย เทียบกับไอ้เงินที่ใช้จ่ายไปเนี่ย <laughs> มันผิดกันลิบลับครับ ผิดกันมากมายนะฮะแล้วก็ไอ้ข้อมูลต่างๆนะครับซึ่งที่เอามาพูดกันนะที่ว่าแหมมันใช้จ่ายไปมากอะไรต่างๆนี่นะครับผมบอกเลยนะครับว่าเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ย ชาวนาได้รับทั้งหมด เข้าใจตรงกันนะครับเงินไม่ว่าจะกี่แสนล้านก็ตามเนี่ย รัฐบาลนี่จ่ายโดยตรงโดยธนาคารเพื่อการเกษตร คนไหนที่มีใบประทวนไปขึ้นที่โรงสี รัฐบาลก็จะโอนเงินเนี่ยนะครับผ่านธกสเนี่ยไปให้กับพี่น้องชาวไร่ชาวนา เงินเหล่านั้นเนี่ยจะกี่แสนล้านบาท ก็แล้วแต่ ก็จะไปถึงมือชาวนาไม่ได้ไปผ่านนายทุนไม่ผ่านพ่อค้าไม่ได้ผ่านนักการเมืองคนไหนเลยแม้แต่คนเดียว แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับ วันนี้ก็จะไปเอาเรื่องเอาราวนะครับจะไปหาเรื่องว่า ทำให้เกิดความเสียหายทั้งที่ก่อนหน้านี้ ผมเห็นพูดกันในสภาว่ามันไม่ได้ทุจริตมันส่อ คุณวิชามหาโหดบอกเองนะบอกว่า
หาคุณเนี่ย
มหาคุณโอเค แกบอกเองนะว่าไม่ได้ทุจริตเพียงแต่ส่อ
อืม
ใช่ไหมครับผมก็แปลกใจว่าวันนี้จะเอาเป็นเอาตายนะครับแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับบอกเลยว่าไอ้คนกลุ่มนี้ชาวไร่ชาวนาที่เขาช่วยเนี่ยก็รู้กันอยู่นะครับว่า ไอ้ตลาดข้าวเนี่ยมันไม่สมบูรณ์ ตลาดมันเป็นตลาดของพ่อค้า ที่บอกว่าแชมป์ส่งออกแชมป์ส่งออกไทยเป็นแชมป์ แหมคุยกันลั่นซัดไปหมดนะครับว่าแชมป์ส่งออกผมถามว่าแชมป์ส่งออกมาแต่ดึกดำบรรพ์เนี่ยแล้วชาวนาได้อานิสงส์ไหม ก็เพราะอะไรล่ะครับ เพราะแชมป์ส่งออกคนไหนที่เป็นแชมป์ครับคนที่ได้เงินก็คือไอ้พ่อค้าเนี่ยแหละครับที่ว่ามันมี ห้าเสือยักษ์ใหญ่เดี๋ยวนี้ก็กี่เสือก็มอนมีพวกมันทั้งนั้นอ่ะนะ มันไปขายข้าวในต่างประเทศให้ดีปานใดก็ตาม แต่มันซื้อนะครับมันซื้อเนี่ยมันก็ซื้อรู้กัน แล้วไม่มีกฎหมายไปเล่นงานนะครับไม่ไม่ได้ผ่านปปชเพราะเอกชนเขาซื้อขายก็หวังกำไร เขาไม่มาสนใจแล้วครับว่าชาวนาจะเจ๊งจะอะไรไม่สนใจ วันนี้ผมซื้อพรุ่งนี้คุณซื้อนะมะรืนคุณซื้อก็หมุนเวียนกันไปอย่างเงี้ย เมื่อระบบตลาดมันไม่สมบูรณ์ ท่านผู้ชมคิดดูเถอะครับว่าของมันออกมานาปังนาปีมันออกพร้อมกันพอออกมาคุณมีผมมีเป็นไงครับสินค้าล้นตลาดมันเกิด oversupply เมื่อสินค้าล้นตลาดแล้วใครได้เปรียบพ่อค้ามันก็กดราคาสิครับ นี่แหละเป็นที่มาที่ว่าแชมป์ส่งออกเพราะไอ้พวกนั้นไปดำขายดำขาย มือใครยาวสาวได้สาวเอาแต่ตาสีตาสาตามาตามีทำไร่ทำนาเป็นหนี้เป็นสินทั้งหมด นะทำนาส่งลูกเรียนพอลูกเรียนจบทำไมต้องขายนาล่ะผมถามว่านาต้องมาอยู่ในมือนายทุนเพราะอะไรก็เพราะตลาดไม่สมบูรณ์การเอาเปรียบพี่น้องชาวนามันมาตั้งแต่อดีตกาลนู่น แล้วมีใครช่วยล่ะครับมีพรรคเก่าแก่เป็นพรรคเก่าแก่เคยคิดไหมไม่มีมันเริ่มต้นมาเนี่ยนะครับพลเอกเปรมเนี่ยนะครับ ผมบอกเลยว่าท่านเป็นคนริเริ่มนะครับเรื่องจำนำข้าว แต่ไม่มีเรื่องนะครับเพราะค่าใช้จ่ายมันพันกันมานะครับนะครับปีสองสามนู่น โครงการรับจำนำข้าวผมพูดเลยนะครับในรายการนี้ไม่เคยตัดบัญชีครับ กระทั่งคุณสุภาก็ใช้คำว่าประมาณ ประมาณจะไม่พูดนะว่าเป๊ะๆว่าใช้จ่ายเท่าไหร่เพราะมันพันกันมามันไปปนกับนู่นครับรับจำนำกุ้งกุลารับจำนำ ข้าวโพดถั่วเหลืองนะเงินมันพันกันตรงนั้นแหละครับแล้วมันมีสต็อกของมันทุกอย่าง นะ แล้ววันนี้เนี่ยนะฮะไม่ทราบว่า มันเหตุการณ์มันมาถึงขนาดนี้แล้วนะครับผมเองก็นั่งดูอยู่ในฐานะที่เป็นผู้รู้คนหนึ่งในเรื่องโครงการรับจำนำเขาก็สรรหาวิธีการมาเยอะแยะก็มาเปลี่ยนแปลงสมัยพรรคประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เนี่ยเขาก็มาเปลี่ยนเป็นประกันรายได้จ่ายส่วนต่าง แล้วเป็นไงล่ะครับ ผลเป็นไงชาวนาปิดถนนประท้วงตั้งแต่นู่นนะครับพิษณุโลกนะครับนครสวรรค์มายังปทุมนนทบุรี ถ้ามันดีจริงเขาจะปิดถนนทำไมก็เพราะว่าไอ้การจ่ายส่วนต่างตรงนั้นเนี่ยนะครับมันไม่ไปถึงเขา เพราะว่าคนที่จะได้รับส่วนต่างคือต้องมีโฉนดมีเอกสารสิทธิ์แต่เผอิญนะครับคนที่ทำไร่ทำนาเนี่ยไอ้ที่นาของเขาเองของปู่ย่าตายายมันหลุดไปอยู่ในมือนายทุนดังนั้นนายทุนถือของโฉนดใช่ไหมนายทุนก็ไปเป็นชาวนาซะเองหรือไม่ให้นอมินีไปขึ้นทะเบียนเป็นชาวนา นะจะเห็นได้ว่าไอ้การโอนส่วนต่างนะที่ว่าตั้งราคาไว้อ้าวสมมุติตั้งหนึ่งหมื่นท้องตลาดเท่าไหร่เจ็ดพันใช่ไหมอ้าวจ่ายส่วนต่างไร่ละ สามพัน เกียนละ สามพัน นะครับก็ประเมินมาตัวเลขกรมวิชาการเกษตรเป็นว่าเอาไร่ก็แปดสิบถังตรงนี้นะอ่าคุณมีสมมุตินะมีสักสี่สิบไร่แปดสี่สามสิบสองนะครับสามสิบสองเกวียนแล้วก็มาคูณกันไปที่เกียนละ สามพัน เป็นเงินเท่าไหร่ครับเกือบแสนบาท นายทุนมันชอบครับไอ้แบบนี้ไอ้คนที่ มีโฉนดที่ดินนะครับชาวนาแถวสีลมแถวเยาวราชเขาชอบพวกเฒ่าแก่ทั้งหลายเนี่ย มันถือครองโฉนดไงแล้วมันก็ให้ในกองนาเนี่ยไปจัดการไปหาโนมินีมาลงชื่อเป็นชาวนาแล้วมันก็โอนรับทรัพย์อย่างเดียวแต่ตาสีตาสาตามาตามีที่ชาวนาเขาทำเนี่ยมันได้อะไรนะแล้วก็จะพูดอีกนะว่าไอ้โอนส่วนต่างเนี่ยเจ้าของนาเขาเอานะจะทำไหมไม่ทำจะให้คนอื่นนี่แหละครับคนจนมันไม่มีทางเลือก ดังนั้นนี่เราถึงเห็นแล้วว่าไอ้การไปประกันรายได้จ่ายส่วนต่างเนี่ยมันไม่ได้เกิดประโยชน์ได้มรรคได้ผลกับชาวนาถึงทำให้เกิดความเสียหายนะครับเขาจึงไม่เอาโครงการ ประกันรายได้จ่ายส่วนต่างมีหนำซ้ำครับ ไอ้พ่อค้าเนี่ยเมาเมามันที่สุดมันชอบเหลือเกินประกันรายได้จ่ายส่วนต่างเพราะอะไรล่ะครับพอเวลาไปขายต่างประเทศใช่ไหมล่ะเขาต่อรองเท่าไหร่มันดั้มขายหมดแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวไอ้ค่าส่วนต่างที่เขาต่อรองเนี่ยใครจ่ายรัฐบาลจ่าย ถ้าเงินภาษีเราหกสิบกว่าล้านคนนี่ไปช่วยคนกินไปทางที่ต่างประเทศนะฮะเสียหาย มันใช้ไปเนี่ยรัฐบาลอภิสิทธิ์เนี่ยปีเศษๆเนี่ยปาเข้าไปต้องแสนสามหมื่นล้าน นะถ้ามันจะเป็นรัฐบาลต่อเนื่องมาถึงคุณยิ่งลักษณ์สมมุติเราแพ้เลือกตั้งเขาทำประกันรายได้มาเนี่ยป่านนี้มีหนำซ้ำต้องไปถึงหนึ่งล้านล้านหรอกเลยแล้วจะโดนไหมล่ะโดนศาลตัดสินโดนเอาขึ้นสู่ศาลไหมล่ะ
และไม่มีข้าวด้วย
นะครับผมเห็นแล้วว่ามันไม่เป็นธรรมแล้วก็ประกันรายได้นี่นะเราตั้งงบประมาณอย่างจ่ายขาดนะคุณนะ
ครับ
ไอ้อย่างจำนำนี่เราตั้งงบประมาณคือเป็นเงินหมุนในระบบเรามีข้าว
อืม
เราใช้จ่ายไปเนี่ย ห้าหกแสนล้านก็จริงแต่ข้าวเนี่ยสิบเก้าล้านตันเนี่ย เราสามารถจะเป็นป้องกันการขาดแคลนอาหารของโลกนะครับที่ไหนเกิดมีภัยพิบัติภัยแล้งภัยน้ำท่วมอุทกภัยต่างๆเนี่ยประเทศไทยจะเนื้อหอมขึ้นมาทันทีเปรียบเทียบในเวลานี้นะครับที่พี่น้องชาวนาเนี่ยขายเหลือเกวียนละ ห้าพัน กว่าบาทเนี่ยนะฮะแล้วก็ต่างประเทศเขาก็ไม่ราคาด้อยนะราคาดีนะตอนนี้เขาก็ยังขายได้ ราคาดีแต่ทำไมเรา เราชาวนาขายได้แค่ ห้าพันห้าร้อย นี่แหละครับสะท้อนให้เห็นว่าตราบใดนะครับถ้าใครเป็นรัฐบาลเนี่ยไม่เอาใจใส่กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาเนี่ยเราก็จะเห็นความเหลื่อมล้ำนะครับ ความชนชั้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้น แล้วยิ่งทำไปทำไปเนี่ยนะฮะไอ้พวกริ้วล้อทั้งหลายนะครับที่คอยจะประเคนให้รัฐบาลที่มีอำนาจในขณะนี้นะครับบอกว่าต้องปล่อยให้เป็นเป็นกลไกตลาดเพราะไอ้คำคำนี้เองเนี่ยนะครับที่เขาบอกว่าเราจะไปอุ้มไม่ได้ต้องใช้กลไกตลาดผมบอกเลยว่าถ้ากลไกตลาดมันสมบูรณ์และเรามีกฎหมายที่ตั้งราคาขั้นต่ำว่าตอนนี้ตลาดโลกขนาดนี้ดังนั้นพ่อค้าคนไหนห้ามขายต่ำกว่านี้นะมีไหมล่ะมาตรการนี้ก็ไม่มี คุณปล่อยเขาเสรี แล้วเขาก็มากดราคาเสรี นี่แหละครับความสิ้นเนื้อประดาตัวของชาวนาที่เกิดขึ้น วันนี้รัฐบาลพรรคเพื่อไทยโดยท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยได้ทำหน้าที่หัวหน้ารัฐบาลที่แถลงต่อรัฐสภาได้ทำหน้าที่หาเสียงนะครับมีจำนำข้าว ผมเห็นชัดเจนว่าท่านทำตามที่ได้พูดไว้ แต่วันนี้เราทำตามที่พูดนะครับแล้วทุกอย่างเนี่ยมีกฎหมายรองรับเนื่องจากโครงการรับจำนำเนี่ยไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นมานานแล้วเราเพียงแต่สานต่อและทำให้รัดกุมยิ่งขึ้น รัดกุมยังไงครับสมัยก่อนยังไม่มีนะไอ้บาร์โค้ดที่ตามกระสอบข้าว ท่านยิ่งลักษณ์เข้าไปกำหนดเพราะอะไรถ้าเกิดโรงสีไหนมันส่งข้าวผิดประเภทผิดตัวอย่างมาเนี่ยเราไปเช็คสต็อกปรากฏว่ามันไม่ได้คุณภาพเนี่ยบาร์โค้ดนั่นมันจะฟ้องฟ้องแพ่งทั้งอาญากับโรงสีว่าคุณปลอมแปลง สิ่ง สินค้าที่มาให้กับรัฐบาลรวมทั้ง surveyor นะครับซึ่งเป็นคู่สัญญากับรัฐถ้าเกิดข้าวตรงนั้นขาดจำนวนหรือไม่ไปตาม ตัวอย่างนะครับที่รัฐบาลได้กำหนดเนี่ย surveyor เหล่านั้นเขามี หนังสือรับรองจากธนาคารนะครับมีแบงค์แบงค์มาการันตีรวมทั้งในเรื่องของคดีอาญาด้วยนะครับจะมีการฟ้องร้องครับคดี เกิดเหตุทุกประการนะครับรัฐบาลเนี่ยไม่ได้ไปเกี่ยวข้องด้วยมันมีกฎหมายรองรับทั้งหมด นี่คือความเข้มข้นที่ไม่เคยมีมาในอดีตแต่รัฐบาลชุดนี้ได้ทำได้ถูกต้องไปหมด แล้วก็พยายามจะกล่าวหายัดเยียดใส่ร้ายว่าโครงการรับจำนำเนี่ยข้าวเน่าข้าวไม่ดีข้าวอะไรต่างๆในต้นที่ทำรัฐประหารขึ้นมา แล้วผลเป็นไงล่ะครับตอนนี้ผมเห็นขายข้าวเอาข้าวในสต็อกออกไปขายเอาขายเอาเอาแล้วมันไม่เน่าแล้วเหรอไปขายเขาเนี่ยใช่ไหมเดี๋ยวนี้ก็เห็นแล้วนะครับพี่น้องท่านผู้ชมทางบ้านเห็นแล้วว่า ทุกอย่างเนี่ยเราทำอย่างถูกต้องแต่วันนี้สิ่งที่เขาพยายามยัดเยียดให้กับนายกยิ่งลักษณ์อันเป็นที่รักของเราเนี่ยเราเห็นแล้วว่าเป็นการโหดร้ายทารุณนะครับที่ไม่เคยมีมาก่อน เมื่อก่อนมันเคยทำเสียหายอยู่เห็นเห็นกันอยู่เนี่ยทนโทษอยู่เนี่ยไม่ว่าปลส นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุจริตยานะครับทุจริตบ่อนบัตรน้ำเสียของด่านเห็นกันชัดเจนแต่ไอคนที่นั่งหัวขบวนเป็นหัวหน้ารัฐบาลเนี่ยไม่เห็นแยแสไม่ต้องไปขึ้นศาลไม่ต้องไปโดนฟ้องด้วยผมแปลกใจนะวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับในช่วงนี้ก็อยากจะให้ ทางคุณอนุสรณ์ลองพิจารณาว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมีอะไรจะแย้งผมไหมเนี่ย
อืม
ก็จริงๆแล้วเนี่ย ที่เราได้ศึกษามาแล้วก็เปรียบเทียบกันเนี่ยการประกันราคาเนี่ยมันหมายถึงว่าพ่อค้าส่วนใหญ่จะได้เป็นผู้ได้ได้ประโยชน์ใช่ไหมครับเพราะ
ครับ เขาชอบเขาชอบ
คือจะขึ้นราคาก็ไม่ได้นะเขากำหนดราคาล็อกไว้แล้วแต่ว่าจำนำเนี่ยถ้าพ่อค้าเล่นตัว
อืม
กดราคาต่ำปุ๊บรัฐบาลเอาไปขายแทนได้เห็นไหมอันนี้เป็นมันข้อ
เขามีทางเลือกเขาเป็นทางเลือก
ผลประโยชน์มันจะตกอยู่กับเกษตรกรนะคะทีนี้ ทำไมเกษตรกรซึ่งเป็นประชาชนส่วนใหญ่ที่ลำบากยากจน เสียงเขาเบาหรืออย่างไร เขาจะส่งเสียงเรียกร้องมาช่วยสนับสนุนท่านนายกยิ่งลักษณ์ได้อย่างไร หลายคนเนี่ยเขาก็อยากจะพูด ก็มาวิเคราะห์ดูง่ายๆว่าเอ๊ะฝ่ายที่มีอำนาจ ฝ่ายที่มีหน้าที่โดยตรงที่จัดการเรื่องนี้เนี่ยหรือแม้กระทั่งสื่อมวลชนเองเนี่ย ไม่สามารถเป็นกระบอกเสียงให้กับชาวนาได้เลย นะคะหรือฝ่ายเหล่านั้นเขาเลือกข้างกันไปหมดแล้ว แต่นี่สงสัยมากๆเลยนะว่าทำไมถึงไม่มีใครเห็นใจคนจนก็คือชาวนา ที่เขาอยากจะบอกหลายคนอยากจะพูดหลายคนอยากจะบอกนะแต่ว่ามันติดขัดที่ว่ารัฐบาลเนี่ยเขาก็ มีกฎหมายพิเศษอยู่ นะคะแล้ววันที่สิบเก้าเนี่ยดิฉันก็อยากที่จะให้กำลังใจ ต่อนายกรัฐมนตรีซึ่ง จริงๆแล้วท่านท่านอยู่กับธุรกิจภาคธุรกิจของท่านก็มีความสุขอยู่แล้วนะ ทำไมต้องเสียสละตัวเองเข้ามาเหน็ดเหนื่อยทางด้านการเมือง แล้วทำไมรู้เลยว่าการทำนโยบายเหล่านี้มันมันจะต้องเจอปัญหาอุปสรรคเหมือนกันแต่ทำไมท่านกล้าเสี่ยง ทำไมยอมเสี่ยง กับ ความเป็นความตายทางอนาคตการเมืองของตัวเองเพื่อคนจน ก็เพราะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาหลอมนโยบายว่าประชาชนต้องเป็นศูนย์กลาง ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเมื่อนักการเมืองไม่ว่าจะเก่งเชี่ยวชาญด้านไหนก็ตามเมื่อมาอยู่ในอุดมการณ์เดียวกันของพรรคเพื่อไทยแล้วเนี่ยประชาชนเป็นศูนย์กลางแล้วประชาชนส่วนใหญ่เขายังยากจนก็ต้องแก้ปัญหาความยากจนให้เขา นั้นถามว่าวันนี้นายกยิ่งลักษณ์นั้นท่านหวั่นไหวไหมดิฉันดูด้วยสายตาดูด้วยบุคลิกภาพของท่านที่ท่านเดินสายไปพบประชาชนไปทำบุญสุนทานอยู่เนี่ย ท่านจะสงบมากเลยนะเหมือนกับว่าท่านพร้อมแล้ว พร้อมที่ว่าจะถูกกระทำแบบไหนก็ตามเพราะท่านกระทำเพื่อคนจน นะคะแล้วสังคมเนี่ยจะจะคิดอย่างไรกับนักการเมืองหญิงท่านนี้นะที่เสียสละตัวเองเข้ามานะเสี่ยงนะในการที่จะถูกลงโทษจะเพิกถอนสิทธิ์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยท่านท่านพร้อมอยู่แล้วล่ะนะคะแต่ว่าอย่างที่คุณอนุสรณ์เมื่อกี้ที่เราคุยกันว่า ในสังคมไทยของเราเนี่ยมันมี องค์กรมันมีสถาบัน นะแต่ว่าคนที่อยู่ในองค์กรคนที่อยู่ในสถาบันนั้นหรือเปล่าที่สร้างความไม่เป็นธรรมให้เกิดขึ้นในสังคมไทย และการเมืองเนี่ยมันมีความขัดแย้งมันเกิดจากบุคคลหรือเกิดจากระบบ เนี่ยอยากจะให้รู้ว่าทำไมคดีต่างๆเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยผู้ที่เกี่ยวข้อง ทำไมไม่ถูกนำมาลงโทษ
ครับ
และทำไมทิ้งช่วงนานมากเลยจนคดีหมดอายุความ แต่ของของท่านนายกรัฐมนตรีบริหารประเทศปีห้าสี่ ถูกไหมคะ
ครับ
และนี่ห้าแปดแค่สี่ปีเองคดีมันสรุปแล้วขึ้นศาลแล้วอ่ะ เนี่ยนี่คือการเร่งรัดคดีเนี่ยมันต่างกันมากเลยกับหลายๆคดีซึ่งสร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติชัดเจนมาก แต่ของคดีจำนำข้าวนั้นบอกว่าแค่ส่อว่าจะมีการทุจริตแค่ส่อเท่านั้นเองปปชยังไม่ตีออกมาเลยว่าว่าทุจริตอย่างนั้นอย่างนี้ถูกไหมคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ คงจะสะเทือนขวัญเกษตรกรโดยเฉพาะชาวนา สะเทือนใจผู้ที่รักประชาธิปไตยว่าประเทศนี้พศนี้ทำไมยังมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ก็ ครับโครงการรับจำนำเนี่ยมันเริ่มมาเจ็ดตุลาห้าสี่ผมจำได้
ครับ
คือในครั้งนั้นเนี่ยมันเกิดน้ำท่วมมหาอุทกภัยน้ำท่วมหมดเลยช่วงนั้นไม่มีข้าวนะครับ คือข้าวตอนที่เจ็ดตุลาห้าสี่เราประกาศไว้เพราะเราจะเริ่มทำเนี่ยเราประกาศไว้แต่แท้จริงแล้วมันมีข้าวมาประมาณเดือนกุมภานะกุมภาห้าห้า
ครับ
แล้วเริ่มนับโครงการรับจำนำจะเริ่มนับน่าจะไปที่กุมภาห้าห้ามากกว่า แล้วกุมภาห้าห้ามาถึง <laughs> ปีห้าห้าหกนะครับที่เราโดนนกหวีดมาเล่นงานเนี่ยนะก็เพิ่งจะปีเศษๆ
อืม ครับ
นะ ถึงเห็นแล้วว่ามันมันคดีความมันรวดเร็วปานจรวดนะแล้วก็ผมเนี่ยไปไปไป ไปร้องปปชไว้ไอ้เรื่องการระบายข้าวที่มันไม่โปร่งใสเนี่ย ที่ยังจำได้ไหมที่ว่ามีผู้ช่วยรัฐมนตรีในขณะนั้นเนี่ย ที่มีสองหมวกหมวกสองใบใบหนึ่งก็เป็นอธิการ
อืม
บดีที่มหาวิทยาลัยเอเชีย ทางทางภาคอีสานเนี่ย
อืม
เผอิญเข้ามาติดสอยห้อยตามรัฐมนตรีในขณะนั้นแล้วก็ เอาเช็คนะครับเอาเช็คจากบัญชีกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาเนี่ยนะครับเอามาค้ำประกันให้บริษัทเม่งไตอินเตอร์เทรด
อืม
เพื่อประมูลข้าวจากรัฐ
อืม
คือไม่ต้องลงทุนเลยเนี่ย
ค่ะ
คุณเอาเช็คจากกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษามาการันตีว่าคุณจะประมูลข้าวจากรัฐ
อืม
และไอ้คนนั้นมันก็ได้ชนะประมูลไป นะครับแล้วอย่างนี้คุณวิชาคุณว่ามันไม่ส่อเหรอครับ มันเกี่ยวข้องอะไรกับไอ้เช็คที่เขาให้เด็กกู้ยืมเนี่ยแล้วไปค้ำประกันเนี่ย พอไปทวงถามบอกเอกสารเปียกน้ำบ้างนะเอกสารหายบ้าง
อืม
น้ำท่วม
นะน้ำท่วม
อืมอืมอืม
นะแล้วอย่างนี้คุณไม่เอาเขามาเล่นงานนะเห็นเรื่องเงียบไปเนี่ย
อืม
ผมก็ไม่เข้าใจว่าถ้าคุณนำหน้าที่เป็นฝ่ายตรวจสอบผู้ทุจริตเนี่ยนี่ผมเห็นแล้วว่ามันส่ออย่างร้ายแรง นะหมวกใบหนึ่งเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีหมวกใบหนึ่งเป็นอธิการบดี
อืม
แล้วดันผ่าไปเอาเงินไอ้กู้ยืมเพื่อการศึกษาเนี่ย
กยศ
มันเออเช็คเอาเช็คมาค้ำประกันเนี่ยเพื่อไปซื้อดาบมาเนี่ย
อืม
ผมว่ามันน่าจะส่อยิ่งกว่าท่านนายกยิ่งลักษณ์เยอะแยะนะครับ
อืม
แล้วก็พูดกันไปพูดกันมาบางคำถามของสนชก่อนที่จะตัดสินจะลงมติเนี่ยเขาพูดอยู่ว่าถ้าเป็นรัฐบาลถ้าคุณยังอยู่เนี่ยไอ้ข้าวจำนวนมหาศาลคุณจะทำยังไงผมตอบในรายการเลยนะ ข้าวมันเรื่องขี้ผงครับปีหนึ่งประเทศไทยเนี่ยบริโภคข้าวภายในเนี่ยสิบล้านตันผมจะบอกให้ ปีหนึ่งเนี่ยเรากินข้าวกันทั้งประเทศสิบล้านตัน
อืม
เราก็เอาข้าวในสต็อกของรัฐเนี่ยมากระจายทั่วทุกจังหวัด แล้วก็ให้พี่น้องประชาชนได้บริโภคข้าวในราคาถูก
อืม
ขณะเดียวกันชาวนาก็ได้ข้าวในราคารับจำนำไปในราคาที่เขาได้อยู่ได้แต่พวกเราไม่ได้ทำนาใช่ไหมคุณก็กินข้าวถูกข้าวในสต็อกของรัฐเนี่ย ขายไปเลยนะครับโลนึงเอาโลนึงครับสิบเอ็ดบาทสิบสองบาทนี่นะครับก็สิบสอง ห้า หกสิบก็ถุงละหกสิบบาท คุณไม่ได้ทำนาแต่คุณได้กินข้าวถูกเหมือนกันทั่วประเทศนี่ปีเรากินสิบล้านตัน
อืม
ไม่ถึงสองปีก็หมดเกลี้ยงแล้วครับ คุณไม่ต้องไปเดือดร้อนนะส่วนต่างประเทศจะมาซื้อใช่ไหมไม่ได้ซื้อสิบสองนะซื้อตามราคาตลาดโลก
อืม
เรากำหนดเลยว่าขั้นต่ำนี้ไม่ขายเพราะข้าวในเนี้ยเยอะแยะผมให้ประชาชนผมกิน จบเลยเขาจะมากดคุณตรงไหน
อืม
แต่นี่ว่าเรามาโดนแทรกแซงโดยไอ้แก๊งนกหวีด นะมันมาเป่าปีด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 ทำให้รัฐบาลเนี่ยทำอะไรไม่ได้ แล้วก็มาปิดถนนชัตดาวน์กรุงเทพรัฐบาลสั่งทหารก็ไม่ทำ
อืม
ถ้าจับไอ้พวกนกหวีดไปปรับทัศนคติเหมือนที่ผมโดนเนี่ยมันจะกล้าไหมผมถามมันจะกล้าไหม นี่แหละครับเป็นเรื่องที่มันมีที่มาที่ไปทั้งสิ้นนะครับวันนี้เนี่ย ไอ้ฝ่ายที่ปิดหน่วยเลือกตั้งฝ่ายที่มีการทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยยังลอยนวลเลยครับ
ครับ
ยังไม่มีใครได้ดำเนินคดีทั้งนั้น
อืม
แต่ไอ้ฝ่ายอื่นนะครับที่เขาไม่ได้ไปทำผิดอะไร โดนเรียกไปจับปรับทัศนคติ ก็คือขังเนี่ยนะครับอย่าไปพูดแล้วไปขังเลยนักข่าวถามคุณไพโรจน์คุณเขาทำอะไรบอกไม่ทำอะไรนะครับคือเอาผมมาในที่ผมไม่เต็มใจทั้งนั้นผมไม่อยากมาแต่เขาเอาผมมา
ครับ
นะครับนี่แหละครับสิ่งที่การละเมิดสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานเนี่ย เราจะกินจะเดินจะนั่งจะนอนนะครับไม่โดยไม่เบียดเบียนใครเรามีสิทธิเสรีภาพแต่ไปอยู่ในที่ตรงนั้นมีใครเขาชอบหรอครับ
อืม
คุณพูดใช้สวยหรูเลยบอกว่า
ปรับทัศนคติ
ปรับทางคติแท้จริงก็คือเอาไปขังเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ขังไม่ให้คุณทำอะไรไม่ให้คุณพูดกับใคร นะครับนี่แหละครับสิ่งที่ฝ่ายหนึ่งโดนผู้หยิบผู้ยำอีกฝ่ายหนึ่งหัวเราะชอบใจนะมาเห็นแล้วว่าอยู่ข้างนู้นเนี่ยทำอะไรก็ดีนะครับโชคดีตลอดได้เส้นสายมันใหญ่เหลือเกินแต่ฝ่ายนี้เหมือนลูกเมียน้อย
ครับ
นะครับมาเลือกปฏิบัติสองมาตรฐานนะครับผมโดนทั้งนั้นแล้วก็ใครๆก็โดนกันทั้งนั้น
อืม
นะครับวันนี้ถ้าใครอยู่ฝ่ายฝ่ายฝ่ายเขาก็สบายไปนะครับได้ไปนั่งในนู้นสนชสปช ไอ้ฝ่ายเราไม่มีใครเข้ามาเลือก <laughs> ให้ไปนั่งบ้างให้รัฐมนตรีรางวัลสักตำแหน่งนึงก็ไม่มี
อืม
ผลงานเขาเยอะแยะไม่เอาไปเอาใครไม่รู้เขาไปนั่งนะ
ครับ
แล้วก็ออกกฎหมายอะไรต่างๆโดยเฉพาะนายอะไรนะไพบูลย์นิติตะวันใช่ไหม
ครับ
บอกให้ประกาศใช้ไปก่อนสักเก้าสิบวัน
อืม
สักกี่เดือนเนี่ยเขาว่า
ตอนหลังขยายไปเป็นสองปีแล้ว
เออสองปีแล้วใครมาลงมติ
อืม ครับ
แหมพูดง่ายเหลือเกินนะแล้วจะได้นั่งนานๆแล้วตัวเองได้กินเงินเดือนกินเงินภาษีประชาชนไปเรื่อยๆ
ครับ
นะแล้วก็แต่งตั้งลูกหลานมาเป็นผู้ช่วยเป็นอะไรนะฮะ พอเขาว่าเขาให้ก็สับเปลี่ยนเอาลูกคุณมาเป็นของผมลูกผมไปเป็นผู้ช่วยคุณ
แต่งตั้งระบบไขว้
ผัดกันเกาหลังมันก็เงินเข้ากระเป๋าที่เก่า
อืม ครับ
นะครับว่าที่สิ่งที่มันไม่มีศีลธรรมไม่มีจริยธรรมไม่มีคุณธรรมมันเกิดขึ้นแต่ไอ้คนเหล่านี้มักจะพูดในสภาอยู่เรื่อยในสนชสปชบอกว่าต้องมีศีลธรรมคุณธรรมจริยธรรมผมก็อยากจะถามกลับไปพวกคุณมีไหมล่ะครับพวกคุณที่ทำว่าที่ตรงนี้ แล้วคุณมานะมันมีความชอบธรรมตรงไหนคุณมานั่งกินเงินภาษีประชาชนเนี่ยนะครับผมเองเนี่ยคุณไม่อายก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ผมเองในฐานะผมรู้ทั้งหมดไส้กี่ขดผมอายแทนครับ
อืม
ผมไม่ได้เห็นว่ามีเกียรติแต่ผมอายแทนว่าคุณกล้าผมไม่กล้าหรอกครับ
ครับ วัน
ไอ้ตำแหน่งตรงนั้น
วันพรุ่งนี้แล้วนะครับสิบเก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ ศาลฎีกาเนี่ยก็ถือว่าเป็นศาลสูงสุดแต่ว่าคดีนี้ไม่มีศาลชั้นต้นไม่มีอุทธรณ์นะครับ ว่าเรื่องของศาลเดียวแล้วศาลเดี่ยว เห็นอย่างไรก็ถือเป็นที่สุดครับ ดังนั้น ก็ขอกำลังใจนะครับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเกษตรกรชาวนา แม้ว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะเขียนว่าให้ผู้แทนชาวนา
อืม
มารับหน้าที่ในองค์กรต่างๆก็คงจะไปได้แบบประสิทธิ์บุญเฉย
อืม
ได้แบบชาวนาเทียมมาแต่อย่างน้อยนะครับรัฐบาลที่พยายามจะทำ
เครื่อง บ้านบ้านเขาขายเครื่องสังฆภัณฑ์ที่อยู่ไซน้อยเนี่ยขายสังฆภัณฑ์ไม่ได้ไปทำไม่ได้ทำนาหรอกแต่รู้รู้จักไอ้พวกชาวนาแถวนั้น
ครับ ทำนาไม่เป็น ครับ
อ๋อ
โอกาสที่คนเป็นผู้นำรัฐบาลจะคิดแบบพาราไดม์ชิฟก้าวกระโดด แบบพักชำระหนี้เกษตรกร แปลงสินทรัพย์เป็นทุนโอท็อปสามสิบบาทรักษาทุกโรคต่อไปจะคิดยากเลยครับเป็นความวังเวงของประเทศนี้นะครับที่ผู้นำรัฐบาลจะเข้ามาแล้วคิดแบบก้าวกระโดดเปลี่ยนประเทศไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นเราคงจะได้เจอแต่ปลัดประเทศแหละครับที่จะเข้ามาแล้วทำอะไรไม่ได้แต่อย่างน้อยวันนี้นะครับเราสามคนเชื่อมั่นว่าพี่น้องประชาชนชาวไทยผู้รักประชาธิปไตยรวมความถึงพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้นี้อยู่กันไม่ได้นะ
ครับ
ไม่ไม่สามารถเดินทางมาได้ไม่เป็นอุปสรรคต่อเจ้าที่ของรัฐตำรวจทหารก็ส่งกำลังใจมา ครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับท่านรัฐมนตรีลัดดาวัลย์วงศ์ศรีวงศ์ท่านสสไพโรจน์อิสระเสรีพงศ์และผมอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดพร้อมทีมงานสนทนาเข้มข้นคนรู้จริงต้องลาไปก่อนพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ